ไงครับเนี่ยตอบไปไหนครับ
ตอบได้ทุกอันเลยครับ
ตอบได้เลยค่ะได้หมด
ตอบได้เลยนะครับครับ
ครบรอบสี่ปีค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเราก็ สู้กันมานะครับ มหาลัยก็สู้กันมา สี่สิบ ปีนะครับ พัฒนามาก็ปีนี้เราก็ดีใจนะครับ แล้วก็เป็นการขอบคุณบุคลากร thank you ด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเราก็เป็นแนวทางที่บอกว่าเราจะพัฒนาต่อไปยังไงนะครับ โดยมีธีมแค่มีสามเรื่องอันหลักๆนะครับ อันที่หนึ่งก็คือนักศึกษาที่หัวใจ ดูแลทั้งฮิวกายฮิวใจนะครับ แล้วก็ เราก็พัฒนาเรื่องชี้นำสังคม นะครับ แล้วเราก็ก้าวไปสู่ World Ranking University นะครับให้สูงที่หนึ่งครับ
เป็นสี่สิบปีที่แบบลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากค่ะ
เยอะมากครับภาคภูมิใจครับ แล้วเราก็จะทำให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยรังสิตนั้นภูมิใจยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและศิษย์ในอนาคตครับ และทุกคนครับ
วางไหมคะว่าอ่ะสี่สิบปีเราก็ประสบความสำเร็จแหละแล้วสี่สิบปีหลังจากนี้มหาลัยรังสิตจะเป็นยังไง
ครับเราก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นการดูแลนักศึกษานะครับไม่ในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นวิชาการให้ครบพร้อมบริบูรณ์นะครับ ดูแลทางด้านจิตใจอย่างที่ได้นำเสนอข้างในแล้วนะครับ แล้วก็ดูแลความปลอดภัยนะครับ ต่างๆเพราะสมัยนี้มันน่ากลัวยิ่งขึ้นนะครับ เราก็มีอาจารย์โต้งนะครับ เป็นคนผู้ดูแลความปลอดภัยแห่งมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร น้องๆนักศึกษาหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็จะดูแลให้ดีครับ รวมถึงเราจะมีศูนย์วิชาการศูนย์เป็นเลิศที่ชี้นำสังคม ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การแพทย์นะครับ ซึ่งนำเสนอแล้วหรือศูนย์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทางด้านเทคโนโลยีเป็นต้นครับ
อ่ะอย่างวันนี้ค่ะมีอาจารย์พิเศษด้วยสาวของเรายังไงคะ
ครับ
อาจารย์คริสไหมคะ
ที่เราดี
เราก็คุณคริสเป็นมีความเป็นคุณครูสูงนะครับ อยากจะช่วยเหลือน้องๆนักศึกษาให้ฮิวกายฮิวใจนะครับ ให้ให้เวลาเด็กมี มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สภาวะทางด้านโซเชียลนะครับโพสต์อวดกันบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมคิดว่าเด็กสมัยใหม่ต้องมีทักษะตรงนี้นะครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราคำนึงเห็น
คุณคริสจะเสริมอะไรไหมครับ
ไม่อยากเสริมอะไรไหมเราเป็นอาจารย์พิเศษ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์
เดี๋ยวไป ก็จริงๆแล้ว ขอบคุณมอรังสิตก่อนนะคะที่เชิญชวนคริสมาเป็น guest speaker เรียกว่าเป็นเหมือนอาจารย์พิเศษ เขาเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาชื่อว่าเจนเอ็ดนะคะก็จะเป็นคอร์สสำหรับเด็กนักเรียนปีหนึ่งซึ่งพอได้ยินอันนี้ปุ๊บค่ะคริสรู้สึกว่า นักเรียนปีหนึ่งเอ๊ะเราย้อนเวลาตอนที่เรากลับไปอะเรื่องที่เราคิดว่ามันใหญ่มากเลย ทุกวันนี้มันกลายเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแล้ว แต่มันก็มีวิธีที่เรารักษาใจของเราในทุกๆวันสิ่งที่มันมากระทบในในชีวิตของคนแต่ละคนทุกๆวัน เอ่อมันแรงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสคริสมาเป็นครูพิเศษมาแชร์ประสบการณ์เผื่อเราจะเอาประสบการณ์ของคริสไปบวกลบคูณหารแล้วใช้กับชีวิตของตัวเองได้
ไม่มีโอกาสเจอลูกศิษย์หรือยัง
ยังไม่ได้เจอมีคน sign up ไหมอะกลัวไม่มีใครมาเรียนมีคนมาเรียนไหมคะ
มีครับมีครับเดี๋ยวเมษาเอ้ยมิถุนาจะเริ่มนะครับ
รุ่นพี่ รุ่นพี่ค่ะ วันนี้มาแสดงความยินดีกับ
รุ่นพี่โอเค
มอรังสิตใช่ไหมคะ
ใช่ใช่รุ่นพี่ก็จริงๆก็ รู้สึก happy มากนะครับ ที่ได้กลับเข้ามาที่มหาลัยภาพเก่าๆตอนที่เราเรียนตอนที่เราทำกิจกรรมหลายๆอย่างความอบอุ่นหลายๆอย่างมันมันย้อนกลับมา มีสิ่งเดียวเลยที่อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ที่มอรังสิตเนี่ยก็อยากให้เขาแบบเอ่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงชีวิตมหาลัยให้ได้มากที่สุดแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการเรียนก็ไปพร้อมๆกันกับกิจกรรมเพราะเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกว่าโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมาย คนอาจจะใช้โซเชียลมีเดียในการเอ่อสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าอะไรเงี้ย ก็อย่าทิ้งการเรียนเป็นอันขาดที่สำคัญหาในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็ให้มันควบคู่ไปกับความสนุกผมว่าชีวิตในรั้วมหาลัยพอจบไปแล้วพอไปทำงานจริง ๆ แล้วอ่ะคุณจะคิดถึงก็อยากฝากลูกน้องไว้ประมาณนี้ครับ
ท่านอาจารย์มีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ คือสิ่งอ๋อขอบคุณครับคุณเลยครับ
ไม่เป็นไร
ก็คือว่าเราจะทำให้ทุกคนภูมิใจกับเรามากยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นครับ
เชิญค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับครับ